มาจับหวยลาวให้แม่หน่อย จับหวยลาวให้แม่หน่อยเย็นเนี้ย จับหวยลาวนะ หวยลาวนะ จับให้แม่หน่อย โอ้ ตี อู้ ตีอย่างนั้นเลยเหรอลูก เอา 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 ออกไหม ออกไหม ตีปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห มา ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ ได้เลขอะไรเนาะ หวยลาวเย็นนี้ ว้าว 5 เดี๋ยวให้แม่ใส่ก่อน อย่าเพิ่ง เอา เอาออกมาแล้ว ตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งได้ 5 ได้ 6 อ่ะ สามตัวไหม หรือว่าสองตัว 56 แล้ว หวยลาววันนี้นะ เอาไปข้างล่าง จิก เอาอันไหน เอาเลือก เอา โอ้ นี่ เอาตี ตี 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 โอ้ มา วางได้ยังบ่านี่ วาง แม่ขอ มาแม่ขอ โอ้โห ตีอย่างใหญ่เลย ป๊าด อะไรอะ 563 มันแม่นบ่ล่ะท้อง มันเป็นหวยลาวบ่แลงอยู่บ่ 563 นี่ มันก็ตีค่ะ บ่สนใจเลยบ่ ป๊าด ไปแล้วจ้ะ ไม่สนใจเลยจ้ะ จับให้เสร็จแล้วไม่สนใจเลยจ้ะ ไปแล้วสามตัว จับให้เสร็จไปกินเฉยเลยบ่านี้ ไม่ได้สนใจเลยบ่านี้ ลาววันจันทร์ ไปกินเฉยเลย ไม่ได้สนใจเลย จับให้สามตัวแล้วก็ไปเลยจ้ะ ไป กล้วยหมดแล้ว สงสัยชอบกล้วย โอ้ย ตอดกินใหญ่เลย เออ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อกล้วยมาให้นะ เดี๋ยวไปซื้อกล้วยมาให้ กรงก็เปิดฝาได้ไหม กรงก็ต้องเปิดไว้จ้ะ ต้องเปิดฝากรงไว้ เวลานางกินเสร็จนางก็จะเข้าไปกินน้ำอยู่ในห้องในกรงนี่ กรงนาง เอาใส่น้ำใส่หยังไว้ให้ กินแล้วก็มาหาง่อยขี้แถวนี้แหละ เนี่ย ที่นั่งนางก็จะอยู่ตรงเนี้ย โซฟาไว้บ้างเนี่ย ก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่แถวนี้ล่ะ บ่ไปไส อยู่ตั้งสิ กินอิ่มแล้วก็เช็ดปากมันพุ่น หวยไทยนางจับให้แล้ว อยู่คลิปก่อนหน้านี้จ้า ลองเบิ่งล่ะพี่น้อง สนับสนุนรัฐบาล ซื้อมาแล้วจ้าลอตเตอรี่ เพื่อลูกนกให้โชค เอาลูกนกมาเลี้ยง เพื่อเพิ่นให้เนาะ แล้วก็ลองเบิ่งล่ะจ้า จับให้แล้ว จับให้แล้ว ทอง ทองอิ่มหรือยังมาหาแม่กันเร็วโชว์หล่อหน่อยเร็วมาสวัสดีครับก่อนมาสวัสดีครับก่อน มาสวัสดีครับก่อนเร็วเอากล้วย โอ้โหหมด เอาจิกกินกล้วย เอาละบาดนี้ไปไหนไม่ห่วงแล้วบาดเอากล้วยใส่เกยให้เลยเอากล้วยว่างไว้ให้เลยบาดนี้ กินเองเป็นแล้วกินเองเป็นแล้ว ไอ้ทองกินเองเป็นแล้ว มื้อนี้เริ่มกินเองเป็นแล้วจ้า ปีกพ่นเต็มอยู่ ความดื้อยังเหมือนเดิมมานี่เอาไปกินน้ำบ่ไปกินน้ำที่เราไป เข้าไปกินน้ำก่อนเร็ว หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดหรือยังอันนี้แม่ไปซื้อมาให้ใหม่ ว้านี่เหลืออยู่หน่อยนึงอ่ะ เอาวางพื้นกินเอง หมดแล้วเหลือแต่เปลือก เอาเนี่ยกิน เหลือแต่เปลือกเหลือแต่เปลือก ไปโชว์หล่อหน่อยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน นี่นี่อ่ะ เนี่ย สวัสดีครับก่อน โอ้กินอยู่กินอยู่ กินอยู่สวัสดีครับไม่ได้ อยู่น้ำ ไปเข้าไปกิน กินน้ำก่อนไป นี่ ทางออกทางเขานั่งนี่ หิวน้ำ จ้ะเขาไปกินน้ำ เห็นภาพไปเบิ่ง เนี่ย เขามากินน้ำ น้ำอิ่มแล้วก็ออกมา กินน้ำอิ่มยัง กินน้ำยัง กินน้ำยัง หืม แล้วจะต่อยกันที่ ไปกินยังบัดมือแท้ หืม ไปกินยังบัดมือ จึ๊บ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วย ช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า